รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้องเรียนเรื่องลาวปีสอง
อืมเอาไป
เอามาทำไมอ่ะ
เอ้า
เอาหมอนมาทำไมอ่ะ
ก็อาจารย์บอกว่าไปหาซบหมอนซะนะลูก
อืมพวกเราก็เลยเดาว่า อาจารย์น่าอยากให้เราพักผ่อนน่ะ เอาเอาไป
ดีดีดีว่ะแบบช่วงนี้เรียนหนักด้วย
เออ งั้นเรามาซบหมอนอย่างที่อาจารย์ว่าสักสิบนาทีเนาะ
ดีนะไอเดียดีอยู่
ดี
โอ้ยมื้อนี้อาจารย์ตั้งใจมาสอนอย่างดี เพื่อที่จะให้เด็กน้อยน่ะ มีความรู้ภาษาลาวแล้วออกไปใช้ให้มันแบบถูกต้องตามหลักการเลย <coughs> เอ้า เฮ้ย น้องๆ อาจารย์บอกให้ไปเอาซบหมอนนี่ ไปฮอดใส่กันแล้ว น้องๆ โอ้ย อุตส่าห์ตั้งใจว่าใจดีได้นี่นะมื้อนี้นะ เอา คือพากันนอนหมดเลย ฝ้าย ตา ตี ป๊าดโกนใส่อาจารย์อีกบ่ได้บ่ได้เด็กน้อยนี่นะ ถ้าแม่นไผ่บ่ตื่น อาจารย์จะให้ไปกวดหน้าห้องเจ็ดมื้อ
เออ
เป็นอย่างคือพากันนอนแบบนี้ ฮะ
ก็ก็อาจารย์บอกว่าให้ไปหาซบหมอนกัน ก็เนี่ยซบกันเลยทุกคนค่ะ
ครับ
โอ้ยเนาะซบหมอนที่อาจารย์เมาน่ะบ่แม่นมานอนซบแบบนี้
อ้าว
ซบหมอนที่อาจารย์บอกก็คือปอกหมอน
ไม่ใช่ซบอย่างนี้เหรอคะ
บ่แม่นมันบ่แม่นแบบนี้
ขอโทษครับอาจารย์พวกเราง่วงกันพอดีนะ
แล้วได้นอนได้นอนบ่เมื่อกี้นี่
นอนแล้วครับ
บ่ได้บ่ได้ แบบนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะให้น้องๆน่ะมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อน แล้วจังค่อยไปซอกปอกหมอนมาให้อาจารย์เด้อ
ได้ค่ะ
โอเคบ่
กำลังสบายเลย
อย่าฟ้าวสบาย อาจารย์ก็อยากนอนคือกัน แต่ว่าเราก็ต้องได้สอนก่อน
เรียนมาเรียน
เราต้องได้เรียนได้สอนก่อน โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเรียนคำศัพท์กันก่อนมื้อนี้นะ
ได้ค่ะ
เนาะโอเคไปเราไปก่อน อย่าลืมเก็บไว้เด้อหมอนนี่จักหน่อยสินอนในห้องเรียนได้เนาะโอเคไปเราไป มาน้องๆเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนซี
สี
อะไรเหรอคะอาจารย์
ซี
ชี้อะไรครับ
ซีสนิทค่ะ
อาจารย์จะเป็นคนเอาไหมนี่ซีคำศัพท์
อ๋อชี้
อืมถ้าอาจารย์ซีไผคนนั้นต้องลุกขึ้น ตอบคำที่อาจารย์ซีแต่ละคำ
โอเคค่ะ
โอเค
ได้เลย
อาจารย์
เตรียมตัวไว้คำทำอิฐเอาต้าลุกขึ้น
เอ้าคนแรกเลยเหรอครับ
คนทำอิฐเลย
จัดไปต้าจัดไป
ยืนอยู่หันเลยบ่ต้องมา ถ้าตอบบ่ได้ต้องยืนอยู่ตลอด
โอ้โหคำแรกก็ยาวแล้ว
หมดคาบเลย
น่าจะต้องยืนทางข้ามอะ
ก็ก็ว่าอยู่
เนาะคำทำอิฐเดี๋ยวอาจารย์จะเอาคำนี้ อ่านว่าแนวใดต้า
เออ
อ่านมาเดี๋ยวนี้
รีดเครื่องครับรีดเครื่อง
อ่ารีดเครื่อง
รีดเครื่อง
รีดเครื่องไปว่าอย่างต้า เครื่องอาจารย์มันย่
ย่อ
ต้องเอาเตารีดมารีดให้มันแบบ
อ๋อ รีดผ้าป่ะครับ
เออภาษาลาวบอกว่ารีดเครื่อง
รีด
รีดเครื่อง
อืมอีกคำหนึ่งตาอ่ะเอาคำนี้ก็ได้
โอ้โห
คำทำอิฐอ่านว่า
พนักงาน
อืม
ร้าน
อืม
ซักรีด
นานไปละ พนักงานห้านซักรีด
พนักงานร้านซักรีด
ถูกต้องแล้วพนักงานห้านซักรีด
พนักงานร้านซักรีด
แปลว่าอย่างตี
พนักงานเอ่อร้านซักรีด
พนักงานร้านซักรีด โอเค ตีจะให้มูอีกหรือว่างให้มูพอแล้ว
อีก
อี
พอแล้วมั้งครับมีตั้งหลายคำเพื่อนก็มีตั้งหลายคน
บอนี่คืออาจารย์บ่ได้เป็นคนบอกไหนมูบ่ได้เป็นคนบอก
เพื่อนรักแหละดูออก
เออ เอาคำไหนตีให้มู
คำ
นับดู
แปดครับ
แปดสองสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
เอาเลย
จักซักเครื่องครับ
นั่นเด
เห็นไหม
ง่ายเนาะ
แต่ว่าตรงแปลนี่แหละ
แปลว่าจังไหนจักซักเครื่อง
จักซักเครื่อง
บุตร
เครื่อง
ให้บุตรแปลอืม
เครื่องซักผ้าไหมคะอาจารย์
จักซักเครื่อง
ใช่ใช่ไหมคะ
แม่นบอ
ใช่ค่ะ
จักซักเครื่องก็คือเครื่องซักผ้า โอเค
อ๋อ
อุ้ยสุดยอด
จากซัก
เนาะ
เครื่องซักผ้า
หัวหน้าห้องให้ต้านั่งลงได้บอ
นั่งได้แล้วครับแล้วตอบแทน
ต้าน่าจะนั่งนานแล้วให้ยืนหน่อยก็
ให้ยืนหน่อยนึงเนาะ
ไม่ดีครับ
โอเคต้ายังจะอ่านได้อยู่บอ
เอออ่านได้แล้วครับ แต่ว่าเพื่อนให้เพื่อนอ่านบ้างครับเพราะว่า
ให้เพื่อนอ่านบ้างแต่หัวหน้าห้องบออนุญาตให้นั่ง
เราเรียน แต่อนุจารย์อาจารย์มีสิทธิ์มากกว่า
อาจารย์มีสิทธิ์มากกว่าบอมือนี้อาจารย์เริ่มแบบเครียดแหงเนาะ
อ๋อ
โอเคเอาต้านั่งลงสงสารต้าเนาะจากหน่อยคนอื่นมาป้าดวิชาภาษาลาวสมพรนักเรียนมีแต่คนเก่งๆเนาะ
ขอบคุณครับ
ใช่
อ่ะคนต่อไป เอาบุตร
อืม
นัทพัฒสอน
น้องว่ะ
บุตรอ่ะบุตรอ่านคำมานี่
คำนี้ง่ายค่ะ เพราะว่าตาตอบไปแล้ว
โอ้
อ่าซักเครื่องค่ะอาจารย์
อ่านมา
ซักเครื่อง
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 ซักเครื่องแปลว่าหยัง
ซักผ้าค่ะ
ซักผ้าอ่าตาต้องขอบใจตา
คุณนะ
ตาเป็นคนบอกเนาะ อันนี้อ่านว่าซักเครื่องคำนี้ตาอ่านไปแล้วคำนี้เด
พับเครื่อง
พับเครื่อง
พับ
พับเครื่อง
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 พับเครื่องแปลว่าหยัง
พับผ้าค่ะ
อ่าพับเครื่องแปลว่าพับผ้า ภาษาลาวบอกว่าพับเครื่องเนาะอ่ะคำนี้เดอ่านว่าจังไหน
ตากเครื่อง
อ่าตากเครื่อง
ตากเครื่อง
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 แปลว่า
ตากผ้าไหมคะ
ตากผ้า ภาษาลาวเอิ้นว่าตากเครื่องถูกต้องแล้ว โอเคขอบใจหลายๆบุตรนั่งลง
ค่ะ
หัวหน้าห้อง ลุกขึ้น หัวหน้าห้องอ่ะคำนี้อ่านว่าจังไหน
ผ้า
อืม
นวม
อืม
ผ้า
อืม
ปู
อืม
บ่อน
อืม
นอน
อาจารย์ก็เกินไปเนาะ
อาจารย์หนูก็ลุ้นเหมือนกันอาจารย์
ผ้านวม
ผ้า
แปลว่า
ผ้า
แปลว่าอย่าง
ผ้านวม
ผ้านวม ผ้าปูบอนนอน
ผ้าปูบ่อนนอน
ผ้าปูบอนนอนแปลว่าอย่างต้า
บ่อนนอนนี่คือที่นอนครับ
เอ อผ้าปูบอนนอนแปลว่า
ผ้าปูที่นอน
ผ้าปูที่นอนอ่าคำนี้อ่านว่าจังไหน
กู้
เออ
เครื่อง
เออ
กู้เครื่อง
กู้เครื่อง
กู้
กู้เครื่อง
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 กู้เครื่องแปลว่าอย่าง กู้ เก็บกู้
เก็บเก็บผ้า
เอ
เก็บผ้า
อ๋อเก็บ
ภาษาลาวบอกว่าเก็บ เออบ่แม่นบอกว่ากู้เครื่อง
อ๋อ
กู้เครื่องแปลว่า
เก็บ
เก็บผ้า
น้องๆ เวลาที่น้องๆไปอ่ะนะซักเครื่องรีดเครื่องพับเครื่องตากเครื่องเห็นบ่มันจะมีคำศัพท์ที่มันมีความแตกต่างกันกับภาษาไทย
ใช่
เนาะกู้เครื่องก็แตกต่างกันไปเนาะดังนั้นแล้วคำนี้ก็ให้พากันไปนำไส้ให้ดี แต่ขอบใจหลายๆหัวหน้าห้อง <coughs> มาผู้สุดท้ายลุกขึ้นมาเลย
ยังไม่หมดเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ ยังบ่หมดผู้สุดท้ายเอาคำนี้อ่านมาจากไหนห้ามบอกหมู่
พวก เอ๊ะคำแรกมันคือสระอะไรเหรอครับ
มันเป็นสระเอีย
เพียกตากเครื่อง
เออ เพียกตากเครื่อง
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 แปลว่าอย่าง เพียกมันจะเป็นแบบเส้นน้อยๆเน่งเน่งจากฝั่งนั้นฮอดฝั่งนี้แล้วเอาเครื่องไปตากใส่
เน่ง
รู้จักเน่งไหมคะเน่ง
เน่งไม่รู้ครับ
เน่ง
เกาะเกี่ยวครับ
เน่ง
นั่นแหละอาจารย์ใช้คำมหกมาสอนตลอดเลย
นั่นน่ะสิ
เน่งก็คือมัดจังเตฟังนั้นจนฮอดฟังนี้แล้วก็ดึงให้มันเข่ง
อ๋อ
เน่งว่ามัดเหรอครับ
เป็นเชือก เป็นราวเหรอคะ
เป็นเสือกเป็นฮาวตากผ้า
อ๋อ
อ๋อ
เพียกตากเครื่องราวตากผ้า
อ่า
อ๋อ
บางคนเอิ้นเพียกตากเครื่อง
เพียกตากเครื่อง
ก็คือ
บางคนก็คือฮาวตากเครื่อง
ฮาว
โอเคเนอะ
ฮาวตากเครื่อง
โอเคเนาะคำต่อมา
ตากเครื่อง
อันนี้อ่านมาจากไหน อันนี้กลมๆคือสาระ
อ้อ
เออ อ้อนี่คืออ้อบ่
<laughs> สระอ
อ๋อแล้วก็ขอไข่
ขอ
ขอ
เออขอยัง
เครื่อง
ขอเกาะเครื่อง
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 แปลว่า ขอเกาะเครื่อง เสื้อผ้าเขาแก้ออกเขาบ่ต้องเอาไปทิ่มไปโยนใส่กระตาเครื่องเขาต้องมีอันขอเกาะ เอามาห้อยไว้จับกับฮาวตาก
เออไม้แขวนเสื้อหรือเปล่าครับ
ไม้แขวนเสื้อภาษาลาวเอิ้นขอ
อ๋อเป็นขอ
เมน
ขอเกาะ
ขอเกาะเครื่อง อันต่อมาอ่านว่าจังได
กะตาเครื่องนุ่ง
อ่ากระตาเครื่องนุ่ง
กระตาเครื่องนุ่ง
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 โอเค แปลว่า
กระตา
กะตากะตาคืออะไรอะครับ
ตะกร้า
อ๋อตะกร้า
นั่นแหละจิบ่ให้อาจารย์ใจให้ได้จังไดเว้าแล้วเว้าอีกเนาะกระตา
กะตากะตานี่สับสับมห้าหรือเปล่าครับ
หมอซีเฮียนไปแล้ว
อ๋อซับใหม่ซับใหม่
มือนั่นน่ะ
ตะกา
กระตา
กะตา
กระตาเครื่องนุ่งโอเคเนาะเอานั่งลงจากหน่อยสิใจให้ใส่อาจารย์
ขอบคุณครับ
มาพอแล้วน้องๆสำหรับคำศัพท์เนาะให้พากันไปฝึกไปอ่าน ให้ดีเพื่อที่อย่างเพื่อที่เขาจะไปใช้ให้มันได้เนาะและอยากให้น้องๆได้ประกอบส่วนบทสนทนา หรือว่าประโยคเนาะเอาตีดีกว่า มีประโยคบ่
มีประโยคครับ เออสมมุติว่าอยากจะบอกว่า ปลอกหมอนสีฟ้าใบนั้นเล็กเกินไป
ซบหมอน
ซบหมอน สีฟ้า หน่วยนั้น น้อยเกินไป
ซบหมอน สีฟ้า หน่วยนั้น
น้อย
น้อยเกินไป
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 เล็กคือน้อย
อ๋อ
เนาะปอกหมอน
น้อยเกิน
ซบหมอน
ซบหมอน
เออปอกหมอนคือซบหมอนเนาะ
อืม
ต้า
วันนี้แดดดีเลยครับ ต้องตากผ้าครับ
เออ
สมมุติจะพูดว่า ฉันตากผ้าปูที่นอนไว้ที่ราวตากผ้าไงครับ พูดยังไงครับ
อ๋อฉันฉันตากผ้าปูที่นอน ค่อยตากผ้าปูบอนนอน
ค่อยตากผ้าปูบ่อนนอน
ไว้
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 หาวตากเครื่อง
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 หรือเพียกตากเครื่อง
เพียกตากเครื่อง
อืมแบบนั้นก็ได้บางคนเว้าฮาวก็ได้บางคนเว้าเพียกก็ได้เนาะคำต่อไปน้องฝ้ายดีกว่า
ได้ค่ะ ถ้าสมมติจะขอความช่วยเหลือว่าแบบ ช่วยฉันถือตะกร้าใส่ผ้าไปที่ร้านซักอบรีดหน่อยจ้ะอย่างเงี้ยขอความช่วยเหลือใช่ค่ะ
ช่วยเหลือก็คือ
ช่วย
ค่อยเออช่วยก็ได้เนาะ
ช่วย
ช่วยฉันเนาะ
ค่ะ
ช่วยค่อยหิ้วกระตาใส่เครื่อง
ช่วยค่อยหิ้วกระตาใส่เครื่อง
ไปที่ห้านซัก
ไปที่ร้านซัก
อบรีดแด
อบรีดแด
อีกรอบหนึ่งช่วยค่อย
ช่วยค่อย
ค่อยหยัง
ช่วยหิ้ว
หิ้ว
ช่วยคอยหิ้วกระตาใส่เครื่อง
ช่วยคอยหิ้วกระตาใส่เครื่อง
ไปที่ห้านซักอบรีดเด
ไปที่ห้านซักอบรีดแด
เนาะเพราะเพราะเพราะว่าภาษาลาวพวกคำคำกรุณาอย่างนี้นะเนาะเนาะข้าเจ้าจะเว้าคือกันเลยช่วยบอกกรุณาบอกขออภัยบอกขอโทษจังซี่นะเนาะข้าเจ้าจะใช้คือกันเลยกับภาษาลาวภาษาไทยจะมีความคล้ายคือกันเนาะดังนั้นแล้วคำศัพท์ต่างๆเนาะบอกว่าจะเป็นกู้เครื่องขอเกาะเครื่องเนาะจักซักเครื่องพวกนี้นะให้เอาไปนำใช้ให้มันเกิดประโยชน์เด้อเฮียนฮู้ไปแล้วสำหรับอาทิตย์นี้ <coughs> ไปซอกซบหมอนมาให้อาจารย์
ได้ค่ะ
เนาะ
ได้เลย
โอเค หัวหน้าห้อง
นักเรียนทำความเคารพ ขอบใจอาจารย์
เชิญพักผ่อนได้
ซบในภาษาลาวหมายถึงปลอก หรืออะไรก็ตามที่สามารถสวมได้ ดังนั้นคำว่าซบหมอน จึงแปลว่า ปลอกหมอน ตัวอย่างคำอื่นๆที่ใช้กับซบก็เช่น ซบมือ แปลว่า ถุงมือ ซบผ้าห่มแปลว่า ปลอกผ้านวม